มา สวัสดีครับ อ่า วันนี้เราโสธรศิลป์ นำเอาเหรียญปกใบมะขาม ปี สองพันห้าร้อยเก้า มานำเสนอครับผม อ่า เหรียญนี้ครับผม อ่า เหรียญปกใบมะขาม ปี สองพันห้าร้อยเก้า ครับผม เป็นปีมหามงคลครับผม อ่า เหรียญนี้ค่อนข้างเล็กครับผม เล็ก เล็ก อ่า เล็กกว่านิ้วก้อยครับผม ค่อนข้างเล็ก อ่า เหมาะสำหรับ สุภาพสตรีครับผม ที่นำมาขึ้นคอแขวนครับผม จุดเด่นของเหรียญนี้ก็คือจะเรื่องการค้าขายครับผม เรื่องการค้าขาย เอ่อ ค้าขายเพราะว่ามี อ่า แม่นางกวักอยู่ด้านหลังครับผม เออ เห็นไหมฮะ จุดเด่นเรื่องการค้าขาย แล้วก็ หลวงพ่อก็ เด่นในเรื่องของการแคล้วคลาดอยู่แล้วครับผม แคล้วคลาด อ่า ประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับผม จุดเด่น จึงทำให้เหรียญนี้ อ่า เขาเรียกว่า two in one ครับผม อ่า มีข้อดีทั้งค้าขายแล้วก็แคล้วคลาดปลอด ปลอดภัยครับผม อ่า จากพยานอันตรายทั้งปวงครับผม อ่า จึงเป็นอีกเหรียญที่นิยมครับผม แล้วก็ราคาเล่นหาก็ ค่อนข้างถูกมากครับผม หลักพันต้นๆครับผม หลักพันต้นๆเท่านั้น ปีลึกแบบนี้ต้องรีบสะสมครับผม หลักพันต้นๆ อืม อ่า เหรียญนี้ อ่า จะมีเนื้ออยู่ด้วยกันห้าเนื้อครับผม ได้ตั้งแต่เนื้อทองคำครับผม เนื้อทองคำ แล้วก็เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองเหลือง อ่า ฝาบาทครับผม เนื้อทองเหลืองฝาบาท แล้วก็เนื้อทองแดงกระไหลทอง แล้วก็เนื้อทองแดงครับผม เอ่อ มีด้วยกันห้าถึงห้าเนื้อครับผม เอ่อ แต่ว่าพบเจอเนื้อทองคำกับเนื้อเงินค่อนข้าง ค่อนข้างหายากเลยครับผม แทบจะไม่พบเจอครับผม นานๆจะโผล่มาสักครั้ง อืม เอ่อ เอามาดูจุดสลบจุดตายจุดจ่ายตังค์ครับผม ตรงไหนบ้าง เหรียญนี้ก็จะเด่นในเรื่อง เอ่อ ของความคมครับผม ความคม เราก็ดูความคมเป็นหลักครับผม แล้วก็ดู เอ่อ ขอบตัดครับผม แค่นี้ครับผม ดูง่ายๆเลยครับผม ความคม เอ่อ อ่า เห็นไหมฮะ จุดแรกต้องดู ดูความคม ดูที่หูของ อ่า หูของหลวงพ่อครับผม อ่า นี่ครับผม แหลมเปรี้ยวเลยครับผมเห็นไหม แหลมเปรี้ยวดูตัวอักษรครับผม อ่าเขาจะมีความคมอยู่ในตัวครับผม อ่าแหลมแหลมเลยครับผมดูง่ายเลยครับ อ่าดูความถึงความเป็นธรรมชาติครับผมพระ อ่าร่วม กี่ปีร่วมห้าสิบกว่าปีครับผมต้องมีความอ่า ความเก่า อ่า มีความสึกบ้างแต่ก็ยังคมอยู่นะครับผมเห็นไหม ดูง่ายเลยครับผมแบบนี้ อ่า เออเห็นไหม พื้นเหรียญเขาจะเนอะๆครับผมพื้นเหรียญเขาจะเนอะๆตึงๆอ่าไม่ได้ราบเรียบนะครับจะเนอะๆบางส่วนบางจุดก็มีอ่าเสี้ยนครับผม เออนะเขาจะเนอะๆเห็นไหมพื้นเหรียญ เออเนอะๆเนอะๆเนอะๆอ่าแหลมๆครับผมตัวอักษรแหลมๆอ่าปลายตัวอักษรแหลมๆครับผม เออ ดูด้านหลังครับผมด้านหลัง ด้านหลังจุดสลบจุดจ่ายตัง ที่นักปลอมเลียนแบบไม่ได้ครับผมก็คือความคมนี่แหละครับผม ดูปลายอ่าปลายผมของแม่นางกวักครับผม อ่าปลายผมก็จะเป็นเป็นเส้นเป็นลอน แหลมคมเลยครับผมอ่า เออเห็นไหม พื้นเหรียญก็จะเนอะเนอะแบบนี้ครับผม เนอะเนอะ เออ นะดูปลายปลายนิ้วครับผมปลายนิ้วกวักก็จะแหลมคมเลยครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นอ่าหูเหรียญครับผมก็จะเจาะเจาะจากด้านหน้ามาก็จะมีอ่ามีรอยปิ้นครับผมรอยปิ้น อ่าเป็นธรรมชาติของ เหรียญรุ่นนี้ครับผมอ่ารอยปิ้นนะตามขอบ อ่ารอยปิ้น ดูอีกจุดครับผมที่จ่ายตังค์เลยครับผมคือตะแกรงนี่ครับผมตะแกรงด้านล่าง เอ่อ ตะแกรง อ่าไม่ชัดอ่าอ่าเห็นไหม เออยังไม่ชัด เออเนี่ยครับตะแกรงครับผมเขาจะมีความคมครับเป็น เป็นเส้นๆเลยครับผมเป็นเส้นๆคมๆเลยฮะ ไขว้กันไปไขว้กันมาดูง่ายเลยครับผมถ้าถ้าจุดนี้ของปลอมเขาจะไม่ค่อยชัดครับผมเขาจะไม่ค่อยชัดเขาจะไม่คม อ่าของแท้นี่คมเลยครับเป็นเส้นๆเนี้ยเห็นไหม เออ อย่างเงี้ย แท้ดูง่ายครับผมเป็นเส้นๆคมๆ ไขว้ไปไขว้มาครับผม อืม เออ เออเห็นไหมเออโอเคเออ อ่าจุดเด่นจะ จุดสลบครับผมตรงนี้ครับผมตะแกรงเนี่ยครับผม อ่ามาดูขอบตัดครับผมขอบตัด อ่า ขอบตัด อ่าเห็นหน้าหลวงพ่อฮะแล้วก็หันไปทางซ้ายครับผมหันไปทางซ้ายนี่ครับขอบตัดถ้าเป็นแบบนี้แท้เลยครับผม เนี่ยเขาจะมีเส้นๆครับผม เออ เออเนี่ยครับเขาจะมีเส้นๆอย่างนี้ครับผม เออ อ่าแบบนี้แท้เลยครับผม แท้ดูง่าย อ่า อ่า ดูด้านล่างครับเขาจะ ขอบตัดเขาจะเป็นประมาณนี้แหละครับผม เห็นไหมเห็นเส้นๆเออ ประมาณนี้ครับผม อ่า ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมี หลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจหรือหลวงพ่อโสธรทุกรุ่นครับผมหลวงพ่อโสธรทุกรุ่น อย่าลืมคิดถึงทางร้านครับผม เพียงสแกนไลน์เพิ่มเพื่อนในไลน์ครับผม เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์นะครับผม เพิ่มเพื่อนในไลน์ เสร็จแล้วถ่ายรูปภาพส่งมาครับผมเดี๋ยวเราตีราคาให้ ให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจแล้วนั้นแน่ซื้อขายกันครับผมเออ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ